นี้จึงมติรัฐมนตรีจึงบอกว่า ให้ไปได้ แต่ไปไปบอกไปเรื่องอะไรไปราชการหรือเปล่า อ้าวก็ไม่ใช่ ตกลงไปไหนไปอบรมไปเมื่อไปไปเข้าประชุมสัมมนา นะเมื่อไปอย่างนั้นมีระเบียบว่าในการไปประชุมสัมมนาและฝึกอบรม นะ อย่างของต่างประเทศก็มีระเบียบมันโดยเฉพาะ ของในประเทศก็มีต่างหาก เพราะฉะนั้นการที่จะไปร่วมอย่างนั้น คณะรัฐมนตรีจึงได้มีมติบอกว่า ให้ไปได้แต่ไม่ถือเป็นวันลา ถ้าถือเป็นวันลาเมื่อไหร่มันก็ต้องเป็นอะไร มันไปหักเรื่องเงินเดือนไอ้เงินที่รับเงินเดือนนึกออกไหมไม่ได้ทำงานในหน้าที่ นี่ยังดีนะฮะครั้งหนึ่งเคยเป็นอย่างนี้ฮะ กระทรวงการคลังเกิดหินขึ้นมา เดี๋ยวนี้ไม่รู้มันยังยึดอย่างนั้นอยู่หรือเปล่า พวกตำแหน่งทางวิชาการของสายกอ ข้าราชการสายกอนะพวกอาจารย์ทั้งหลาย โดยเฉพาะตั้งแต่ตำแหน่งผสรสและสมันมีเงินประจำตำแหน่งเนี่ยอย่างผสตำแหน่งห้า ห้าพันหกร้อยบาท ห้าพันหกร้อยบาทต่อเดือนเนี่ย แต่ถ้าระหว่าง ห้าพันหกร้อย บาทนี่รับเงินประจำตำแหน่งเกิดไป ดูงานต่างประเทศ นะไปประชุมต่างประเทศ เขาบอกไปกี่วัน ให้หักไอ้เงินประจำตำแหน่งออก เดี๋ยวนี้หักกระบาผมไม่ทราบไม่แน่ใจ สมัยก่อนผมมึงถูกหัก ผมไปผมไปประชุมเอากลับมาทำไมเขาบอก เขาหักเงินประจำตำแหน่งแล้วเพราะระหว่างนั้นไม่ได้ใช้ใส่หัวโขนนะ เขาก็หักไป นึกออกไหมครับ นี่นี่เป็นเกรดนะว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เขาคิดรายละเอียดพวกนี้ทั้งหมด ว่าเราอยู่ในระบบระบบ แล้วเมื่อไหร่เราจะรู้หมดทันทีมันจะรู้หมดได้ยังไง ระเบียบมันออกมาสารพัดมีหลายๆเรื่องเรื่องเกี่ยวกับตัวคนเนี่ยนะ เห็นไหม เพราะฉะนั้น ฝากพวกเรานิดหนึ่งเราจะเป็นคนที่จะเขียนหนังสือราชการได้ดีจะต้องเป็นคนที่ ขวนขวายหาความรู้รอบตัวพวกนี้ทั้งหมด ระเบียบอะไรถ้าบอกว่าระเบียบเรื่องการก็เรื่องการคลังการเงินไม่เห็นเกี่ยวกับเราเกี่ยวครับ ระเบียบเรื่องว่าโดยการพัสดุเกี่ยวไหมเกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวได้ไง วันดีคืนดีเขาก็ตั้งคุณเป็นกรรมการตรวจรับของใช่ไหม ใช่ป่ะในนี้มีใครโดนไหมโดนใช่ไหม กรรมการตรวจรับของอ่ะแล้วคุณไม่รู้ระเบียบการพัสดุคุณต้องไปว่าไปเรื่อยปรากฏ รับของเข้ามาปิดถูกสอบสวนเสร็จเรียบร้อยบอกไม่รู้ว่าตั้งมาตั้งไม่ก็มาอ้าวตกลงรู้เปล่าฮะเอาข้าวตั้งไปแล้วให้ไปทำอะไร นี่เห็นไหม สิ่งที่ใกล้ตัวเราที่สุดเราต้องรู้ เราต้องอ่านไม่อ่านไม่ได้แล้วไอ้ทุกสิ่งอย่างเราอ่านตัวหนังสือที่เขาสั่งสั่งเรามาเนี่ยนะ สั่งเรามาสั่งโดยชอบโดยไหมหรือถูกต้องไหมถ้าสั่งเราผิดเราอย่าไปทำ ไม่ต้องไปกลัวฮะเขาไม่ไล่ออก อ่านให้มันรู้เรื่องอ่านให้ถูกระเบียบ แล้วบอกโอเคเดี๋ยวเขา เขาจะไล่ออกแล้วมาถามผม ปรากฏหาผมไม่เจออีกเนี่ย ทีนี้ นี่เหมือนกัน อันนึงมันมันมีอยู่สามสี่คนด้วยกันผมสามสี่กลุ่มด้วยกันผมให้ร่างเรื่องของ จดหมายลักษณะแพทเทิร์นเดียวกันนะครับ ที่ ขอนวัดไป ประชุมต่างประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นเอ่อ มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะฝากพวกเราก็คือ อันนี้ครับ คำพวกนี้ให้ระวังนะเวลาร่างหนังสือ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาที่เรามีหน้าที่จะต้องไปช่วยเวลาอาจารย์ทั้งหลายเขาทำขึ้นมาเขาเขียนไม่ถูก แล้วบางทีใช้เราให้เป็นคนช่วยพิมพ์หน่อยพิมพ์หน่อย คำนี้เป็น technical term ที่อยู่ในระเบียบ ทีนี้ในระเบียบนั้นมันก็จะมี ถ้าประชุมในประเทศไม่มีปัญหาเรียกประชุม ประชุมเชิงปฏิบัติการ เขาแปลมาจากอะไร เวิร์กช็อป ประชุมเชิงปฏิบัติการเรียกเวิร์กช็อป สัมมนาก็คือ seminar ภาษาอังกฤษคือ seminar นะ ในภาษาอังกฤษที่ถ้าประชุมต่างประเทศมันจะมีหลายอย่างนะ ไป meeting มี conference มีมีเทคนิคภาษาอังกฤษอยู่เยอะด้วยกันที่แปลภาษาไทยแปลว่าประชุมเนี่ย ถ้า congress นี่ เคยยินไหม congress เป็นการประชุมใหญ่ที่เป็น session ในลักษณะที่ congress หนึ่งเนี่ยเขาประชุมทีเป็นเดือน congress นะ เช่นอย่าง congress ทางการแพทย์เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น session เป็นสูตินารีเวชเป็นอายุรศาสตร์เป็นเรื่องของโรคหัวใจเป็นอะไรเนี่ยเขามีการคองเกรส ประชุมเป็นเดือนเลยแต่ว่าทั้งเดือนนี่หมายความว่าจะมี session ย่อยๆประชุมใหญ่ แล้วก็มีแยกประชุมย่อยๆมาเป็น session เพราะฉะนั้น เดี๋ยวจะงงว่าตกลงประชุมอะไรประชุมกันทั้งเดือนทั้งสามอาทิตย์อะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้น technical term เราต้องแปลความให้ออกในภาษาอังกฤษ อ่านให้เข้าใจ conference การประชุม ดังนั้นเมื่อศัพท์เทคนิคเหล่านี้เนี่ยเราจะต้องรู้ถ้ารู้อย่างนี้คุณจะดูได้ที่ไหนมันมีระเบียบ สำนักงานว่าด้วยเรื่องของการ ให้ไป ศึกษาฝึกอบรมดูงาน ศึกษาฝึกอบรมดูงานและปฏิบัติการวิจัยแล้วก็มีการประชุม ปฏิบัติการวิจัยคือไป research ให้อ่านตัวระเบียบบังเอิญปกติผมจะเอาตัวระเบียบพวกนี้เคยมี ถ้าสงสัยนะพวกนี้ถ้าคุณไม่มีคุณไปขอที่กองการเจ้าที่ก็มี มีเอกสารพวกนี้ซึ่งเป็นตัวระเบียบนะ แล้วมันมี technical term อยู่ในนั้นเอาอย่างย่อๆอย่างนี้แล้วกัน ถ้าเป็น seminar meeting conference ในส่วนตรงนี้ ถ้า seminar สมัยที่ผมวางเกณฑ์ไว้ที่ทบวงแล้วให้ทบวงยึดถือตอนที่ตั้งทบวงใหม่ มันมีคนที่ไป seminar เนี่ยต้องสามสิบวันผมก็ บอก จะเรียก seminar ได้ไง มันไปเที่ยวเนี่ยมันรวมอยู่ในนั้น ก็เลยวางเกณฑ์ว่า ถ้าไปเกิน ยี่สิบเอ็ด วันไป seminar เกิน ยี่สิบ วันผมเรียก training ผมไปวางระบบไว้ที่ทบวงมหาลัยนะสมัยนู้นเดี๋ยวนี้เขาเลิกยังไม่ทราบเกณฑ์ที่ผมวางไว้ เพราะเหตุว่ามันเมื่อดูในภารกิจแล้วมันไม่ควรจะเป็น seminar มันเข้าทำนอง training แต่มันหลบ มันหลบคำเนี่ย ทีพอถึงภาษาไทยบอกไปสัมมนา สัมมนาหัวโตเลยก็เกิน ยี่สิบเอ็ด วันไม่ได้ ทีนี้คำว่าฝึกอบรม ฝึกอบรม training การ